สวัสดีเช้าวันเสาร์วันที่ 28 นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดของใครหลายคนนะครับวันนี้ก็จะพามาดู สวนฟักทองเช่นเคยครับ วันนี้จะมีเรื่องมานำเสนอก็คือ ฟักทองถ้าเป็นเครือเดียวกัน ถ้าก็ออก 3-4 ลูกเงี้ย ก็จะเอาไว้แค่ลูกเดียว ดูอย่างเช่นเครือนี้ครับ ลูกเขาจะโตแล้ว นี่ครับ ลูกก็โตแล้ว นี่ครับเครือก็จะยาวมานี่ ยาวมานี่มีลูกหนึ่งผสมไปแล้ว ตอนนั้นก็ลองผสมดูเพราะว่ากลัวลูกนี้มันจะไม่ติด เราก็ผสมลูกนี้ปรากฏว่าลูกนี้มันติด เขาก็จะสลัดลูกนี้ทิ้ง คือไม่ติดแล้วเหลืองแล้วนี่อย่างนี้ก็เรียกลูกฟอแล้ว แล้วเครือ ก็จะมานี่ครับ มานี่ตาม มานี่ เห็นไหม แล้วก็จะมีอีกลูกหนึ่ง สองลูกเลยครับนี่ หนึ่งลูก สองลูก ก็ฟอเหมือนเดิม เพราะว่าเขาติดแล้ว ในต้นหนึ่งอาจจะมี3เครือ 2 ถึง 3 เครือ ถ้าสมบูรณ์สุดๆก็คือเขาไว้เครือละลูกได้ แต่ หมายถึงถ้าสมบูรณ์นี่ ต้นหนึ่งไว้3เครือเครือละลูกก็เท่ากับ3ลูก แต่ถ้าเครือหนึ่งไม่สามารถไว้2ลูกได้ เขาจะสลัดทิ้งทันทีเลย คือเขาจะปกป้องลูกเขาจะเลี้ยง ได้แค่ลูกเดียว เฉพาะแค่เครือนั้น แต่ถ้า มี3เครืออย่างนี้ มี3ลูกปล่อยไว้3ลูกก็ได้ แต่ถ้าไม่สมบูรณ์จริงนี่3เครืออาจจะได้ แค่เครือเดียว อันนี้คือ ผมได้ให้ปุ๋ยแล้วก็น้ำเต็มที่ ฝนตกมาด้วย ก็สามารถออกลูกเยอะมาก ออกลูกเยอะก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเลี้ยงลูกได้ เยอะ อย่างนี้ เพราะว่าบางคนก็ว่าหน้าแล้งมัน ดอกตัวเมียไม่ค่อยมีแต่ที่นี่ดอกตัวเมียเพียบเลยครับ ดอกแรก ดอกสอง ก็จะไปเรื่อยดอกสาม ถ้าเขาสมบูรณ์จริงๆก็จะไปเรื่อยเลย นี่คือ สาเหตุที่เขา ไม่ได้เลี้ยงลูกไว้หลายลูกในเครือเดียว ก็จะไว้แค่ลูกเดียว นี่ก็ นี่ลูกนี้ผสมไม่ติดกัน แต่ถ้าสมมติว่า เครือนี้ ลูกแรกไม่ติด ก็ออกมาลูกแรกไม่ติดดอกตัวเมียลูกแรกไม่ติด นี่ เราจะพูดไอ้ดอกตัวเมียที่สองเขาก็จะบาน แล้วก็ เราก็ต้องผสมดู ถ้าลูกแรกไม่ติด ลูกสองก็ต้องติด ถ้าลูกสองไม่ติด ลูกสามก็ต้องติด แต่นี่ก็แค่ลูกสองก็พอแล้วครับนี่ ก็จะออกไปเรื่อยไปเรื่อย นี่จะมาเด็ดดอก ผสมให้เขาหน่อย ช่วยผึ้งก็ทำงานครับ เด็ด ลูกแรกเขาไม่ติดแล้ว ก็เลยเอาลูกสอง ให้ทั่วเลย ถ้าสมมติว่าลูกสองไม่ติดก็จะมีลูกสามมาอีก ก็จะไปเรื่อย ลูกทองถ้าสมบูรณ์สุดนี่ยอดก็จะไป เรื่อยเลย ไปมีที่สิ้นสุด ลูกเขาก็จะมาไม่มีที่สิ้นสุดถ้าเขาสมบูรณ์ ถ้ามีน้ำมีปุ๋ยเขาจะไปไม่มีที่สิ้นสุดเลย แต่ผมก็ไม่เคย นับดูว่าเขาไปได้ไกลเท่าไรยังไง ยังมากได้ลูกแรกครับได้ลูกแรก ก็ โละทำการโละแหละ นี่ครับนี่ สวยอลามงามตาเลยครับนี่ ดอกฟักทองสีเหลือง พร้อมผึ้งงาน ก็วันนี้ก็จะมา แชร์ความรู้ เล็กๆน้อยๆครับพอเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเพราะว่าบางคนก็ถามว่าทำไมฟักทอง มันถึงสลัดลูกทิ้ง บางคนเห็นมันติด เครือเดียวสองลูกเงี้ย สมมติว่าลูกแรกมันติดไปแล้ว ทีนี้ ที่ผมเห็น ทุกคนสงสัยกัน อย่างเห็นว่าลูกนี้มันติดไปแล้ว ทีนี้ ลูกนี้มันก็บานมาแล้วก็ไปผสมอีก ทีนี้มันร่วง คือ บางคนก็ไม่รู้ว่าทำไมมันร่วง ก็เสียดาย จริงๆมันไม่ได้เลี้ยงได้เยอะขนาดนั้นครับไม่เหมือนคน แม่คนเดียวเลี้ยงลูกได้หลายคนแต่ฟักทองนี่เครือเดียว เลี้ยงได้แค่ลูกเดียว นี่คือสาเหตุว่าไม่ต้องตกใจครับ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมมันถึงสลัดลูกทิ้งทำไมมันถึง ต้องลูกฟอ นี่คือสาเหตุ ครับนี่ก็เป็นที่เล็กๆน้อยๆ ก็ ขอขอบคุณ ที่ติดตามชมรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับครับขอบคุณครับ